สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมา all in ทั้งหมด หก ตัวนี้เลยนะครับทุกคน คือผมดองโลมาเยอะมาก ตอนนี้มีอยู่พันหกโลกับ สี่พัน กุญแจ อันนี้คือโรงหาของ patch ที่แล้วอะอีเวนต์ไข่อะมาดูกันว่าผมผมจะได้ตัวแล้วบ้างนะ ตอนนี้ผมมีมีหัวใจ เอส กับคิตตันโกจิต้าแล้วก็หัวใจโบลี่เองนะ ตอนนี้ผมมีเล่นแค่นี้นะ แต่ผมจะมาสุ่มหาเพิ่มนะ หาหาตัวแบกเพิ่มวางเลย ซึ่งสามตัวหลักๆเนี่ยผมจะเอาสามตัวนี้แล้วกัน แล้วถ้าโลมันเหลือผมจะไปกระจายตัวที่เหลือ เป็นอะไรก็ได้ ค่อยว่ากัน เป็นปีกเป็นอะไรก็ได้แต่ที่ผมมาสุ่ม เพราะว่าผมอยากเอาไปแบกเผื่อซิดมันมาไง หลายคนจะถามว่าทำไมผมไม่รอซิด ผมกลัวมันแบบว่าจะหาไม่ทันไง เพราะว่ามีตี้แบกดีแล้วเราทำเวลาเล่นเร็วมันจะหาได้ง่ายกว่า อะไรประมาณนี้ผมเลยรีบสุ่มหาตี้แบกแล้วกัน ก็คือ patch นี้ที่เป็นโหดๆก็จะเป็นตัวของไอตัวสีขาวนี้นะ ผมไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรเนี่ยไอ Silver Ripper นะ แต่ผมจะสุ่มคาเนกาเนกิก่อนเลย ผมจะสุ่ม trait ก่อนนะ แล้วค่อยไปสุ่มเอ่อ stat ผมยังไม่ได้เติมพาร์ทเลยนะทุกคน นี่ผมรับมาเพิ่ม โอเค เพื่อไปการเสียเวลาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า คาเนกิแคนไป นี่ก็แหละอันแรกก็ sniper ว่ะ sniper เหรอ เรามองการไกลไงเรามองการไกล ไปไกล ไปให้สุด เฮ้ย โอ้โห สีปั๊บสีทองมาแล้วนะ ไป ต่ออ่ะเราหมดไปยี่สิบโล ลสคอยเหรอ ไปต่อ อุ้ย โอเคนะ ถือว่าโอเคนะคลิปตัน โอเค ผมเก็บไว้ก่อน ผมเก็บไว้เลย เราไปตัวที่สองกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยมา ผมไม่มีตรงมีสูตรนะ ผมใช้ดวงล้วนใช้ใจอะ
เราเป็นลูกผู้ชาย อกข้างซ้ายมันคือใจไม่ใช่ปอด
ไปโจ๊กเกอร์เหรอไม่ขำนะ ไม่ตลก เอ้ย ไม่ตลก ไม่นี่ไม่ตลก ไปครับ ผมไม่ตลก ไม่ขำด้วยขอบคุณครับ อุ้ย อะไร โอ้โห ตกใจคิดว่าอะไร ผมรัว ผมกลรัว ผมหน้ามืดตามัว ผมใบไปอุ้ย ทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ของดี ของชอบเลย แล้ว แล้วคือเป็นบัฟ ศูนย์จุดหนึ่ง แรกในดีผม โอ้โห
สวยใช้ได้
โอ้โห เกมมันรักผมว่ะ เกมนี้มันรักผมจริงๆนะ ผมก็รักเกมกัน ต่อไปผมจะสุ่มเป็น เอ่อ เฮโตะหน่อยไหม เฮโตะก่อนแล้วกัน ไป สับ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 เฮ้ยทองไม่ออกเลยเว้ย อุ้ย ออกมาสองบัฟนี้หรอ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือไม่ดีไงแบบนี้ เพราะว่าผมดู stat ไม่เป็นเลยนะ มันมี stat หลายอย่างมาก แต่ถ้าเป็น map อื่นอ่ะผมยังรอพอดูได้ไงว่าตัวไหนโหด พอดูเป็น ไปครับ เฮ้ย เริ่มเริ่มเงียบนะ เงียบนะ เงียบเงียบหน่อย เออ พูดมากแล้วเงียบเงียบหน่อย เออ เดี๋ยวแบบลุงนี่มันหนีเอ้ย โอ้โห ปีก โอเค โอเค ถือว่ามันมาให้เราแล้วกัน ถือว่ามันมาให้เรา ตอนนี้ผมปีกแบบว่า จะบินได้แล้วอะ ปีกหลายปีกมากเลยอะ เออ ต่อไปเป็นชาลอต ชาลอต ชาลอตมันวางได้กี่ตัวเอ่ย ชาลอตวางได้ตัวเดียว ขอเป็นตัวนี้ก่อนละกัน แบ็คลิปเปอร์เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรครับผม เพราะว่าไอ้ภาคหลังๆของโตเกียวกูผมดูไม่รู้เรื่องแล้วผมจำใครไม่ได้เลย แบบมันมีหลายตัวละครมาก แต่ถ้าภาคแรกนะพอพอจำได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็นพระเอกใช่ไหม เห็น เห็นเพื่อนในดิสบอกมานะ แต่อันนี้ผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปครับ ตอนนี้เหลือพันห้าแปดสิบ ผมหมดไปเท่าไหร่นะ ตอนนี้โลผมเหลือพันห้า พันห้าร้อยแปดสิบ ผมหมดไป ไม่ถึงร้อยเองเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ขิงนะ เราไปกันต่อเลยว่ะ ผมไม่อยากขิง ปึ้ง ผม ขอเมมนิดนึงนะ ขอเมมหน่อย ผม สังหรณ์ไม่ดีว่ะกับไอตัวเนี้ย สังหรณ์ไม่ดีว่ะ อุ้ย อะไร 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 ไป ไป ปีกก็ได้ อะไรก็ได้มา เฮ้ย โอเคอยู่นะ ดีแล้วอะ ไอตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะ ผมขอ พักแค่นี้ก่อนเลย <laughs> กลัวว่ะ ไอสังหรณ์ไม่ดีว่ะ ไอตัวนี้ เหลือเป็นกระต่ายใช่ไหม ไป เฮ้ย โจ๊กเกอร์ ไม่ขำครับ ปุ๊บ รัวๆรัวๆ damage damage เอช พี แรง อะไร damage หรอ เราไปยูตะก่อนแล้วกัน ยูตะเป็นตัวที่ผมอยากเล่นที่สุด เพราะว่ามันหายากอะมีหมื่นตัวเท่านั้น แต่มันได้แค่ buff ปีกอะแล้วมันก็ไม่มีกำลังใจเล่นอะดิ เออ ก็ต่อเลย ต่อไง ต่อ ต่อ unique ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ย้ายได้ไหม ย้ายจากตัวนี้ไปตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ไปยูตะ อยากเล่นยูตะ ไม่ได้อวยนะ แต่อยากเล่น อุ้ย เดี๋ยวนะ เหลือพันสี่แล้วเหรอ ไวจัด ไวจัดเลย ยังไง ยังไง เริ่มคืนทุนเนี่ย เกมเริ่มไม่รัก ก่อนหน้านี้เรายังรักกันอยู่เลยนะ โอเค พันสี่แล้วมีอะไรอะ อะไร อะไร ตอนนี้เสี่ยวแบบว่าไปกดชัวร์แบบได้บำรุงแล้วไปกดชัวร์นะ อุ้ย โอ้ปีก
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดน
น่าเดิน อะไร มีอะไรให้สุ่มอีกไหมเนี่ย มาดาราก็อยากเล่นนะแต่ มันได้แต่ปีกอะทุกคน เออได้แต่ปีกอะ คารากิ คารากิก็อยากสุ่มนะ ขอปั้นไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันอีโวได้ใช่ไหม ขอดูก่อน โอเคมันอีโวได้ งั้น ไอตัวนี้ขั้นต่ำต้อง O O ธรรมดาใช่ไหม ถึงจะเป็น O บวก โอ้ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย ผมขอไปเก็บคิวสัก นิดนึงแล้วกัน โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะทุกคน ที่ผมไป นั่งฟาร์มคิวให้เจ้าไอ้นี่มานะ ประมาณ เทคดาวน์วันห้าร้อย มา มาดูกันว่า แล้วก็กุญแจผมไปฟาร์มเพิ่มมาด้วยนะ เป็น สี่พันหนึ่ง ละ มาดูกันว่า สี่พันหนึ่ง นี้ผมจะได้ โอกี่ตัว เลย อุ้ย แล้วก็โอมาอันนึงแล้วนะ เป็นเลือดนะ ถ้าผม อีโวนะจะเป็น โอ บวกเลยนะ ไป ต่อด้วยวิ่งดีกว่า โอเคทุกคนผมได้ครบแล้ว สุดจัดอะ สุดจัด โอ บวก โอ บวก โอ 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 ถ้าผมเอาไป อีโว ก็ โอ บวกทั้งหมด ต่อไปเป็นนิ้ว นิ้วไม่น่ายากไหม ลั่นไปหนึ่ง โห ลด skill ลด ไม่เอา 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 อุ๊ย เราเน้นที่ damage เอาขั้นต่ำสัก สิบไปก่อนแล้วกัน ค่อยดู อุ๊ย ระยะ ติดที่ระยะเนี่ยแหละมันไม่ดีอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาระยะ อุ๊ย ยังไม่ดีพอนะ ไปต่อ คิดว่ามันน่าจะตันที่สิบห้านะ ดูแล้ว ไปต่อ โอ้ย แต่ระยะไม่ ระยะไม่โอเคนะ ระยะบวกน้อยแก ไม่เอาระยะเนี่ยไหม ไม่เอาเลือดไม่เอาระยะ เอาอะไรก็ได้ ไปไป วิ เปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อยนะเปอร์เซ็นต์ damage เอาแบบสิบห้าสิบห้าได้ไหม มันจะมาไหม หกร้อยกว่านิ้ว วิ
อุ้ยอุ้ย
ของดีแต่ว่ามันเป็นเลือดไงงั้นไม่เอาเลือดเราไปต่อ เอาลูกดาวกับเลือดแค่นั้นเลยเอ้ยเอาลูกดาวกับ damage อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ระยะ กับ เลือด สิบห้าสิบห้าเซนนะ สิบกับสิบสอง ไม่เอา อุ้ย สิบสี่กับสิบสองเหรอ โอเคผมเชื่อคอนนิดิตนะคอนนิดิตบอกว่า พอก่อนแค่นี้แล้วก็ผมจะมา อีโวโชว์กันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพเวลก่อนดีกว่าปลด limit ก่อนนี่มีหกสิบเก้านะ ผมดองไว้สุด ผมบอกแล้วว่า all in นะแต่ อี พี นี้ all in ตัวเดียวก่อนแล้วกันเพราะว่าไอตัวนี้มันสุด เป็นตัวที่ดีที่สุดในอัปเดตนี้นะ ตาม กด limit break ครับ สิบ ว่า มันจะตันอยู่ที่เวลร้อยนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวตันละก็ต้องไปฟาร์มเวลกันต่อ แล้วผมไม่สนผมยัด อีโวครับ ใช้ดาบเหรอ แล้วผมครบไงผมเตรียมมาพร้อม จัดไปเลยครับอ้าว you don't แล้วผมลืมโหก็คิดว่าครบแล้วแต่ผมไปฟาร์มแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้ผมคิดว่าครบแล้วนะร้อยครบมา สักที ตอนนี้เดี๋ยวขอดูค่าค่าค่าพลังก่อนว่าเท่าไหร่อ่าประมาณนี้ damage หนึ่ง damage หนึ่ง attack cooldown โอ้โหตีโคตรไวอะ speed ก็โอเคนะอันนี้ไม่ได้ใส่เกียร์เลยนะอีโวครับอืมตื่นเต้นว่ะ อีโวเลย นี่ไง
สุดๆไปเลย
เรามาจัด damage ขึ้นไปสองหมื่นหนึ่ง cooldown เยอะขึ้น speed เร็วขึ้น หลบโอเค ใส่เกียร์ปะ ใส่เกียร์ อันนี้น่าจะดีสุดนะ ขอยืมหน่อย อันไหนดีอันนี้น่าจะดีกว่านะ ยืมเลยขอยืมหน่อย มาโตมาแล้วกันน่าจะไม่ได้ใช้นะ เรามีตัวที่ดีกว่า นี่หรอ โอเคดาบดีสุด เอาของโบลี่มาเลย สุดอะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า แต่ว่าโซโล่อะผมจะเปิดประตูสามเลยกันมาดูว่าอาริมาของเราจะจบกี่นาทีนะไปไป ลุยโลด มาแล้ว เปิด skill แป๊บนึง นี่ไง มาอัพเลย โอเค เราจะไม่รีวิวนะว่าขั้นไหนใช้เท่าไหร่ damage เท่าไหร่ ไปดูช่องอื่น โอเค นี่ผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกัน อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมไอ้ผมไม่เห็นเลือดบอสนะ อันนี้ใครรู้บอกบอกด้วยนะครับ เพราะผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันทำไมไม่เห็นเลือดบอสก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเลือดละสองแสนแปด damage ต่อฮิตแสนสอง โอ้ เกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะทำไมมัน มันดูไม่ไหววะ มันไม่มีตัวเคลียร์ลูกกระจอกมันไม่มีตัวดับ damage แต่ตอนนี้มันตีอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยผมไปปิด อันนี้มันกดปิดนี่มา เอาใหม่เอาใหม่ ไป อึดมากเลยนะนี่ ยืนตัวเดียวตักนานแล้วนะ ไหวไหมโอ้ย skill ทีเดียวหายหมด ไหวปะวะ เหมือนจะต้องมีตัวแทงนะ เดียวสามไม่ไหววะ เลือดนี้สี่แสน สี่แสน เจ็ด แล้วผมไม่รู้ว่ามันเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วไง น่าจะใกล้ๆแล้วมั้ง stun ไปดิ แล้วก็มันมี passive passive กับบอสด้วยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stun หนึ่งจุดเจ็ดห้าวิอันนี้เหมือนจะบวก damage บวก damage ต่อการ kill หรือเปล่า ห้าเปอร์เซ็นต์ max หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อุ๊ยบอสตายแล้ว แต่ว่าลูกกระจอกมันเยอะมากเลย แล้วเราก็เคลียร์ทีละตัวไง ตีช้าด้วยเนี่ย สองจุดห้า ค่อนข้างช้านะ ถ้าเทียบเทียบกับตัวอื่น จบแล้ว จบไปทีประมาณสามนาทีสี่สิบแปดถึงว่าถ้าใช้ตัวเดียวถึงว่าช้าแต่ว่าถ้ามีตัวรับ damage ให้นะถือว่าเร็วแน่นอนตัวนี้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นซิดแน่นอนนะแล้วตัวอื่นก็ ไว้ก่อนแล้วกัน แบบขอดูก่อนน่าจะเป็น ถ้าสุ่มซิดเหลืออาจจะมาสุ่มเพิ่มเติมก็รอติดตามชมด้วยนะครับใครอยาก ดูคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็ฝาก Discord ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเผื่อใครหาเพื่อนเล่นเกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆนะมีหมดหาเพื่อนคุยอะไรได้หมดเลยลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ มันจะเป็นลิงก์รวมการติดตามผมแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็มันจะมีขึ้นว่า Discord ก็เข้ามาได้เลย ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย มันจะมีออกมาบ้าง เฮ้ย ร้อยโลนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมดีคุณภาพดี
สี่ร้อยไม่ต้องโผล่อุ๊ยปีก
เกมฮุ